เราสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Path of Exile แล้วโดยอยู่ในซีรีส์กากไปเก่งนะครับผมเนาะ ก็อันนี้จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วเราจะมาสั้นๆด้วยการ อ่าเปิดใช้งาน ดาวน์โหลดเปิดใช้งานตัว Loot Filter Loot Filter คืออะไรคือ อสิ่งที่จะทำให้ เราเห็นของได้ ดียิ่งขึ้น ก็คือมันคือตัวกรองนั่นแหละหลายคนถ้าเล่นเกมแนวนี้ก็จะต้องต้องรู้จัก Loot Filter อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างเกมเนี้ยคุณดู อย่างเกมเนี้ยเราเราไม่รู้เลยนะครับผมว่าถ้าเรามาเป็นผู้เล่นใหม่เนาะเราเราจะไม่รู้ว่าอันไหนมันมีค่าไหนมันไม่มีค่า อันนี้มันจะต้องเก็บไหมหรือว่าอันนี้มันมีประโยชน์ไหมอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าตัว Loot Filter มันก็จะช่วยเน้นให้เราครับผมอ๋อ อันนี้มันสีสว่างสดใสแบบนี้เราต้องเก็บแน่นอนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอันไหนที่ของกระจอกขยะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โชว์ขึ้นมาเราก็จะไม่จำเป็นต้องเก็บไม่ต้องเสียเวลาเก็บเนาะ การใช้เวลาของเกมแนวนี้ทั่วไปคือการเลือกของเก็บของนั่นแหละครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเรามาลุยกันเลยครับผมก่อนอื่นเราเข้า เว็บหลักของเขาก่อนนะครับก็จะเป็น Path of Exile เนาะ ค้นหา Path of Exile นะ poe enter เนี่ยมันก็ขึ้นมาเอง ts path of exile ก็มาที่ ล็อกอินก่อนนะครับผมล็อกอินให้เรียบร้อยเพราะว่ามันเชื่อมระบบกันเนาะ ใช้ ใครเล่น Steam ก็ใช้ Steam ล็อกอินไปล็อกอิน ให้เรียบร้อยมันจะเชื่อมนี่ขึ้นมาเลยเห็นไหมเทพ Arrow อ่า level สิบห้า Ranger ไป ก็มาตรงที่เกมครับผมแล้วก็ Item Filter ปึ๊บ นี่ พอมาเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายพี่แล้วผมต้องใช้ตัวไหนล่ะอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมนี่ครับผม มันแน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องใช้อันที่คนเขาใช้เยอะอะเออใช่ไหมล่ะเราก็กดนี่เลยนี่ เอ่อ Never Sink หนึ่ง Regular Soft Core นี่เนาะเพราะว่า มันคนใช้เยอะสุด <laughs> เพราะท่านอื่นมันก็อาจจะลึกแบบว่าเฉพาะบิวเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือเราจะเอาธรรมดาก่อนเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะเล่น บิวนั้นจริงจังหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องการแบบธรรมดาเราจะต้องเห็นของทุกอย่างแบบว่า พื้นฐานอะเออไม่ใช่ว่าไปซ่อนมันซะหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันดียังไงอันนั้นมีอะไรบ้างอะไรเพราะเราเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ การที่เราจะซ่อนเยอะๆคือเราต้องเป็นผู้เล่นเก่าแบบว่าเก่าแล้วแบบว่า เออเรารู้ละอันนี้ขยะอันนี้ขยะอันนี้ขยะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ไม่มองมันแต่ว่าตอนนี้เราขอดูแบบคร่าวๆพื้นฐานก่อน ขอแค่ให้มัน เน้นตัวพวกของที่สำคัญให้เราแค่นั้นก็กดเข้ามาเลยครับผมนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องสนใจก็ ดูตรงนี้ครับผมอ่าถ้าคนเข้ามาใหม่มันจะเป็นแบบนี้ปึ๊กอ่ามันจะเป็นอย่างนี้เนาะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ปึ๊กนี่ก็จะมีบอกว่า เอ่อ regular soft core สอง semi อะไรเนี่ย stick อะไรไม่รู้เราก็เอาอันแรกเนี่ยครับผมเออ นี่เนาะก็กดที่คำว่าติดตามนี่เลยครับผม การที่คุณกดติดตามเนี่ยหมายความว่าตอนนี้เราได้ Loot Filter เนี่ยเข้าไปในอ่า account เราแล้วนะครับผมเนาะ พอมันพอเราได้แล้วเนี่ยนี่อัปเดตล่าสุดหนึ่งสิงหาเลยวะอะไรวะ มันอัปเดตใหม่อะ ไม่รู้อะแต่เนี่ยเราเราคือเราจะได้ตัวเนี้ยเข้าสู่ account เราแล้วเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดไม่ต้องอะไรนะครับผม ก็กลับไปที่เกม ขอแค่ว่าเราล็อกอิน ไอ ดี ของเราเข้ามา มันก็จะเข้ามาอยู่แล้ว กดที่ตัวเลือกครับผมไปกดตรงนี้ก็ได้อะ ตัวเลือก เกม Item Filter นี่เห็นไหมตอนแรกจะเป็นแบบนี้เนาะ ตอนแรกเป็นแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราลองสิ ปึ๊กนี่ นี่นะ เป็นอย่างนี้นะครับผมตอนแรกนี่คือการที่เราไม่มีฟิลเตอร์ อ่าจะเป็นอย่างนี้จำไว้ให้ดีอ่างั้นเดี๋ยวเราลองปึ๊ก เออผมเก็บก่อน ปึ๊ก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 อ่าต่อไปครับผมเราจะเปิดฟิลเตอร์เปิดใช้งานฟิลเตอร์ก็กดที่เกมแล้วก็เลือก เมื่อกี้เราเอามาเป็นอะไรอ่ะนี่ใช่ไหม soft core นี่ใช่ไหม อะไรมีเยอะแยะก่อน soft core ใช่ กดบันทึกครับผม อ่า โหลด item filter สำเร็จนะครับผมตอนนี้โหลดมาละอ่ะก็ต่อไปก็ดูสิ เหมือนเดิมไหมวะ นี่เห็นไหม มันมันเด่นกว่าเดิมมันมีแสงมันแน่นกว่าเดิมไหมนะดูดิ เอา เอาเฮ้ย ไอ้นั่นหายไปเลยวะ เปิดใช้เปิดยังไงเนี่ยไอ้นั่นเราหายไปแล้วเนี่ย ไอ้ขวดยากระจอกอะครับผมเห็นไหม นี่ถ้าเป็น skill เขาให้โชว์ไว้ให้ถ้าอันนี้ หายไปเลย เออ แปลว่ามัน กระจอกเหรอ อ่า ไหนอีก นี่ แต่หลักๆที่สำคัญเนาะก็คือพวก กูโยนไม้คทาหายไปไหนเนี่ย หลักๆที่สำคัญนะครับผมมันจะเป็นพวกอ่าอันนี้ไงนี่ไงเห็นไหม เห็นไหมนี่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 โอ้โหชื่ออันเล็กๆเลยคือมันเป็นขยะครับผมมันก็ ดูดิมันเป็นขยะเนาะเขาก็ซ่อนไว้ให้เราละหรือเราไม่ไม่ต้องเสียเวลายืนแวะแวะเก็บอ่ะเออ หลักๆที่สำคัญก็คือมันเป็นพวกหน่วยเงินนะครับผมพวก สิ่งที่ สำคัญต่างๆนานามันก็จะเน้นให้เรามีเสียงชัดแจ๋วมีแสงระยิบระยับมีแสงพุ่งเป็นแบบโอ้โห พุ่งพลังทะลุตรงนี้เลยอะไรเงี้ยเราก็ไปเก็บของสำคัญไว้อ่า แต่ ที่ดีก็คือมันช่วยซ่อนขยะให้เราแค่นั้นแหละ เออ เนาะ น่าจะประมาณนี้กับ Loot Filter ก็ไปลองเปิดใช้กันดู อย่าลืมใช้นะครับผมเนาะ เอาเนี้ย เอาอันเนี้ยแหละที่คนใช้เยอะสุดไอ หนึ่ง regular นี่แหละ ใช้แค่นี้ก็ได้ เพราะว่ายังไม่ต้องไป advance มากนัก เดี๋ยวเราจะไม่เห็นไอเทมอื่นๆเนาะ แล้วมันจะทำให้เราไม่ได้เรียนรู้บางอย่างไป อ่า ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวต่อกัน อี พี หน้าเนาะครับผม สวัสดีครับ